สำหรับคนที่ชอบเลี่ยมนะคะ เป็นแบบยกซุ้มหัวสิงแต่แกะลายแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนสายทองที่แบบเต็มหน้าเลสนะคะ แบบนี้ เอ่อ อันนี้จะเป็นสายสามบาทแบบโปร่ง ลูกค้าจะได้เต็มหน้าเลสแบบนี้เลยนะคะ เวลาใส่นะ ก็จะเห็นว่าเต็มหน้าเลสอย่างนี้เลยนะคะ เอ่อ ลูกค้าสามารถใช้สายสามบาทตันหรือสามบาทโปร่งก็ได้นะ ดีไซน์จะเป็นแบบยกซุ้มหัวสิงอย่างนี้ นะคะ เปิดฉลุอย่างนี้ นะคะ เรียบๆ แล้วก็ด้านหลังเก็บงานเรียบร้อยทุกจุดเลย นะคะ การต่อของที่ร้านก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ นะคะ การต่อ ทองนะคะ สามบาทก็จะเป็นทองเยาวราชนะคะ ก็จะมีตอกตา เก้าสิบหกจุดห้า อยู่นะคะ ใครที่ชอบงานลักษณะแบบนี้ ส่วนใครที่ชอบแบบสองบาทนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสายสองบาทแบบตันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเต็มหน้าเลสเลย นี่คือหัว
นี่หัวเล็กนะสามหนึ่งนี่
หัวสามสลึงนะคะ แต่ลูกค้าอยากได้อันนี้นิดนึงนะคะ งานก็จะเป็นยกซุ้มหัวสิงขอบซาตินเนาะ หนาขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นผู้หญิงใส่ จริงๆใส่บาทหนึ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสองบาท เราจะได้เต็มหน้าเลสนะคะ สวยๆแบบนี้ งานกรอบก็เป็นขอบแบบซาตินสลับแกะลายยกซุ้ม นะคะ แต่ถ้าใครชอบกรอบแบบเรียบๆสุดๆนะคะ ขอแนะนำเป็นแบบนี้ค่ะ ราคาเลี่ยมย่อมเยา ขอบซาตินตัวเรือนก็ ชุบทองคำขาวให้นะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังเก็บงานเรียบร้อยนะคะ ขอบลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นแกะลายหมดเลยก็ได้ หรือจะทำเป็นขอบซาตินอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอบแกะลายหมดเลยอันนี้ใครถ้าเป็นอย่างแพทเทิร์นนี้นะคะ ยกหน้าขึ้นมาป้องกันสึก ขอบซาตินนี้ นะคะ อันนี้ก็ขอบซาตินเหมือนกัน ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบงานขอบซาติน การแกะลาย ลูกค้าเห็นไหม ยกหน้าอันนี้อาจจะคลาสสิก
คลาสสิกไม่ยกไม่ยก
อันนี้ยกนะคะ ชอบแบบไหนก็
หมดยัง
ก็ลองเลือกดูนะคะ สามแบบนี้ ลองเลือกดูนะคะ อืม